สวัสดีค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า เดือนนี้มีวันสำคัญสำหรับศาสนิกชนหลายวันด้วยกัน และหนึ่งในนั้นคือ วันอาทิตย์ใบปาล์มค่ะ เรามาลองดูกันว่า คนรอบข้างเขาเคยได้ยินหรือรู้จักวันนี้ไหม แล้วทำไมต้องเป็นใบปาล์ม
มันมันมันเหมือนกับที่ติดกับไม้แล้วก็มัน เอาไว้ ใช้กับวังอ่ะ คือ พระราชาจะนั่งแล้วก็องค์ราชินีจะนั่ง แล้วคนรับใช้ก็จะเอาเป่าเป่าเป่าอะค่ะ
วันอาทิตย์ใบปาล์มคือวัน ที่ระลึกถึง พระเยซูที่เสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มครับ เพราะว่าใบปาล์มแสดงถึง การยกย่องครับ
ใบปาล์มคือมีความหมายคือสัญลักษณ์แห่งชัยชนะค่ะ
คงเป็นเหมือนการปูพรมให้พระเยซูผ่านไป
โอ้ มีหลายคำตอบมากมายเลย พี่หวานคิดว่าบางคนก็อาจจะรู้จักวันนี้ดีอยู่แล้ว แต่บางคนก็อาจจะยังไม่มั่นใจว่าวันนี้คืออะไร และใบปาล์มมาเกี่ยวอะไรด้วย เรามาดูกันว่า วันนี้มันสำคัญอย่างไร และเชื่อมโยงไปถึงเหตุการณ์อื่น ๆ อย่างไรบ้าง วันอาทิตย์ใบปาล์มเป็นวันที่พระเยซูขี่ลาเข้าเมืองเยรูซาเล็ม ในช่วงเวลานั้นมีคนรอต้อนรับพระองค์มากมาย เพราะก่อนหน้าพระเยซูทำการอัศจรรย์ รักษาและช่วยเหลือผู้คนเป็นจำนวนมาก นี่อาจเป็นภาพของเซเลบริตี้คนดังคนแรกในประวัติศาสตร์เลยนะ มีคนดังก็ย่อมมีคนอิจฉา เหล่าคนอิจฉาพวกนั้น วางแผนจนนำไปสู่วันที่พระเยซูยอมตาย สละชีวิตแทนพวกเราบนไม้กางเขน วันนั้นเราเรียกว่าวันศุกร์ประเสริฐหรือ Good Friday พวกคนร้ายคิดว่าการที่พระเยซูสละชีวิต และสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนั้น คือจุดจบของเรื่องราวแล้ว แต่ไม่ใช่ พระเยซูเอาชนะความตาย ถูกทำให้ฟื้นขึ้นในวันที่สามเราเรียกวันแห่งความชื่นชมยินดีนี้ว่าวันอีสเตอร์ เอาล่ะ เราเห็นภาพรวมไปแล้ว เรามาดูลึกลงเกี่ยวกับวันอาทิตย์ใบปาล์มนี่กันดีกว่า พี่หวานจะพาพวกเราย้อนเวลาไปดูฉากที่พระเยซูขี่ลูกลาเข้าเมืองค่ะ
โฮซันนาเข้ามาในนามพระเจ้า
ยอดเลย
พวกเขาควรส่งเสียงดังกว่านี้ นี่คือผู้ที่จะเป็นราชา
โฮซันนา
และเยซูไม่ควรขี่ลา แต่ควรขี่ม้า เราไม่ได้ต้องการแบบนี้ ถ้าเขาจะเป็นพระราชา เขาต้องเริ่มทำตัวแบบราชา
โฮซันนา
โอเคทุกคนไม่ต้องผลักกัน มีเวลาขอลายเซ็นอีกหลังจากนี้นะ ทำอะไรอะฮะ
ทำไมเป็นลูกลาล่ะคะพี่หวาน ไม่ใช่ม้าเหรอคะ ปกติอะคนโบราณเขาขี่ม้ากันไม่ใช่เหรอคะ
คำถามดีมากแพตตี้ สมัยนั้น ม้าเนี่ยเป็นตัวแทนนักรบ การรบราฆ่าฟัน สงคราม พระเยซูไม่ได้ต้องการมาเป็นนักรบ นำชาวอิสราเอลไปรบราฆ่าฟัน เพื่อให้ได้มาซึ่งตำแหน่งพระราชา แต่พระองค์เลือกขี่ลูกลา สัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์ของสันติ ซึ่งตรงกับคำทำนายในพระคัมภีร์ ที่บอกว่าพระผู้ช่วยให้รอดจะขี่ลาเข้าเมือง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แพตตี้แอบคิดสนุกสนุกนะคะ ถ้าพระเยซูไม่ขี่ลาเข้าเมือง แล้วพระองค์จะขี่อะไรได้บ้างนะ วัว ช้าง หรือจะเป็นอูฐนะ น่าสนุกจังเลยค่ะ เอ๊ะ แล้วทำไมคนที่มาต้อนรับพระเยซูถึงต้องมีใบปาล์มด้วยล่ะคะ ทุกคนคิดว่าไงคะ
แพตตี้เป็นคนช่างสงสัยนะเนี่ย เดี๋ยวพี่หวานจะตอบคำถามแพตตี้นะ ใบปาล์มสมัยนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งความชื่นชมยินดี และชัยชนะ เพราะฉะนั้นประชาชนจึงถือใบปาล์มเตรียมต้อนรับพระเยซูคนดังไงล่ะ
อ๋อ ถ้าเป็นสมัยนี้ก็ต้องชูป้ายไฟกันไปเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เด็กๆคิดอย่างนั้นด้วยไหมคะ เรากลับมาดูกันดีกว่านะคะว่าพระเยซูทำอะไรกันต่อ หลังจากที่พระเยซูขี่ลูกลาเข้าเมืองแล้ว
อืมนั่นไม่ใช่การกระทำของราชา คนใช้ล้างเท้าให้เราเมื่อเรากลับจากการเดินทาง ไม่ใช่คนกำลังจะเป็นราชาธรรม
ผมรู้คุณหมายความว่าไง นั่นตรงข้ามกับการเป็นดารา ผมหมายถึงราชา เขาทำทำอย่างนี้ทำไมกันน่ะ
ท่านไม่ควรต้องล้างเท้าข้า
ถ้าเราไม่ล้างให้เจ้า ท่านจะมีส่วนในเราไม่ได้
เออ เออ เออท่านอย่าล้างแค่เท้าข้า ล้างมือและศีรษะข้าด้วย
คนที่อาบน้ำและสะอาดทั่วทั้งตัวแล้ว แค่ล้างเท้าก็พอ ท่านเรียกเราว่าอาจารย์ พระผู้เป็นเจ้า และท่านพูดถูก เพราะนั่นคือสิ่งที่เราเป็น ถ้าเราซึ่งเป็นพระผู้เป็นเจ้าและอาจารย์ของท่านล้างเท้าให้ ท่านก็ควรล้างเท้าของกันและกัน ตอนนี้ท่านรู้เรื่องนั้นแล้ว พระเจ้าจะประทานพรให้เมื่อท่านทำ
ล้างเท้า ล้างเท้าไม่ใช่งานของคนใช้สมัยก่อนเหรอคะ อืม แล้วพี่หวานเคยล้างเท้าให้ใครไหมคะ
เคยนะแพตตี้ พี่หวานเคยล้างเท้าให้พ่อแม่ ให้คุณครู คนไทยบอกว่าการล้างเท้าให้เป็นเหมือนการขอโทษสิ่งที่ทำผิดต่อคนนั้น แตกต่างจากตอนที่พระเยซูล้างเท้าให้เหล่าสาวก พระองค์ต้องการจะสื่อให้เห็นว่า คนที่จะยิ่งใหญ่ต้องรู้จักรับใช้ผู้อื่น เป็นการแสดงออกทางความรัก โดยการรับใช้ผู้อื่นค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง พอพี่หวานพูดแบบนี้แล้วทำให้แพตตี้อยากจะรับใช้คนอื่นขึ้นมาเลยค่ะ
พี่หวานก็เหมือนกันแพตตี้ เอาอย่างนี้ดีไหม เรามาปฏิบัติรับใช้ผู้อื่นกัน ส่วนตัวนะ พี่หวานไม่ชอบกวาดบ้านถูบ้านเลย แต่วันนี้พี่หวานจะกลับบ้านไป กวาดบ้านถูบ้าน บ้านจะได้สดชื่น
อืม จริงๆแล้วที่โบสถ์แพตตี้ก็กำลังเตรียมงานอีสเตอร์อยู่เหมือนกันนะคะ แพตตี้ว่าจะไปอาสาช่วยตกแต่งโบสถ์กันดีไหมคะ
ยอดเยี่ยมไปเลยแพตตี้ พวกเราอยากจะมาชวนทุกคนเขียนถึงสิ่งที่เราจะทำเพื่อเป็นการรับใช้หรือช่วยเหลือคนอื่นลงบนกระดาษ หากเป็นการแสดงออกช่วยเหลือคนที่บ้าน ให้เขียนสิ่งนั้นลงกระดาษ ทำตามสิ่งที่เขียน และให้ผู้ปกครองเซ็นชื่อ หรือถ่ายภาพมาด้วยก็ได้นะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าน้องๆได้รับใช้คนที่บ้านเรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นที่คริสตจักรก็ให้คุณครูเซ็นชื่อให้ หลังเซ็นชื่อเรียบร้อยแล้ว ส่งภาพกระดาษที่เขียนมาให้ที่เพจ Superbook Thai ได้เลย พี่หวานและพี่แพตตี้มีของรางวัลให้เด็กๆ ที่รู้จักรับใช้คนอื่นด้วยนะ อย่าลืมเขียนชื่อที่อยู่ ชื่อคริสตจักรมาบนกระดาษด้วยนะคะ สำหรับน้องๆคนไหนที่ส่งผลงานภายในวันที่ สามสิบ มีนาคม เราจะประกาศผลงานในวันอีสเตอร์ค่ะ ถ้าน้องๆชอบรายการแบบนี้ ขอน้องๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดตั้งกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะไม่ให้พลาดสิ่งดีๆ และก็ชวนเพื่อนๆ มากด Subscribe กันด้วยนะ วันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง เมษายนเรามาเจอกันอีกนะคะ กับเรื่องราวของวันศุกร์ประเสริฐ เราจะมาเรียนรู้ลึกลงไปอีกว่าวันศุกร์ประเสริฐมันคือวันอะไร และประเสริฐยังไง
วันนี้พี่แพตตี้และพี่หวานขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันพฤหัสหน้านะ บ๊ายบาย